ท่านผู้ชมฮะและล่าสุดนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เราให้ดูนะครับภาพก่อนและหลัง การปะทะของปราสาทตาควายนะครับ ปราสาทตาควายก็ พนมดงรักสุรินทร์นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นดินแดนสมรภูมิที่เราสูญเสียทหารไปหลายท่านที่นี่ นะครับเพราะว่าการปะทะกันรอบแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม ที่อื่น10ที่เนี่ยเสร็จเราหมดเราชักธงชาติขึ้นนะฮะแต่ว่าที่ปราสาทตาควายมีทหารเขมรอยู่ในตัวปราสาท แล้วก็มีบังเกอร์เอาไว้นะฮะมีทุ่นระเบิดด้วยนะครับ ล่าสุดท่านผู้ชมฮะ ทางเพจอาร์มี่เขาโพสต์ภาพนะฮะหลังจากเข้าไปเคลียร์พื้นที่ เจอร่างทหารเขมร นะฮะ เจอร่างทหารเขมร16 นายครับ
อืม
ใต้ซากปราสาทตาควาย ถูกก้อนหินขนาดใหญ่ ทับ นะฮะ ถูกก้อนหินขนาดใหญ่ทับ ในระหว่างการปะทะกันอย่างหนัก นะฮะอันนี้คลิปเมื่อคืน แต่ให้ดูล่าสุดนะฮะทางเพจ Facebook Army Military Force คลิปล่าสุด นะครับ มีทหาร16 นาย ถูกก้อนหินขนาดใหญ่ ร่วงหล่นลงมาทับ นะครับ16 คนเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
อืม
16 คนก็อนุมานว่า ก็คงจะเป็น
นะครับ
คนที่มันอยู่
ก็เนี่ย
ในบังเกอร์
ทราบจาก
ข้างใน
ตัวปราสาท
ทหารว่า
เลยฮะ
นี่แหละท่านผู้ชมฮะ
ข้างในเลย
ศพเขมรยังไม่เอาออกจากที่นี่
นี่
ประมาณ16ศพ
ไอ้
นี่ครับ
ใช่
อัดแน่น เขมรมันอยู่ในนี้ทั้งปืนทั้งศพยังไม่เอาออก
นะ
ออกมาไม่ได้ โดนตายายทับ ปราสาทตาควาย ตัวปราสาทตัวข้างในปราสาทตาควาย นะครับ ทราบจากทหารว่า ศพเขมรยังไม่เอาออกจากที่นี่ ประมาณ16ศพ
กลิ่นคงจะแบบนะ
ใช่ เอาแล้วอย่างเงี้ย ใครต้องเอาออก ก็ต้องฝั่งเรา
ก็ต้องเราสิ
ใช่ไหม
ก็ต้องเรา
เราก็ต้องไปขนออกมาใช่ไหม
ใช่ ยังไงเราก็ต้องเอาออกฮะ มันไม่ข้ามมาเอาแล้วฮะ
อืม
ขนาดศพทหารของมันอยู่ในเขตแดนมันยังไม่เอาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ปล่อยให้แร้งกาจัดการเลยอ่ะ
อืม
จับมันเข้าไป ในรถพร้อม
ช่วงนี้ก็จะมีภาพมีคลิปนะฮะหลายภาพหลายคลิปที่แสดงให้เห็นพื้นที่ที่เรา สามารถ เข้าไปยึดเอาไว้ได้นะครับอย่างกองทัพบกทันกระแส เขามีภาพนะฮะแผนที่ ประกอบ บอกว่าเส้นสีน้ำเงินนี่มันสวยจริงๆบ้านหนองจานงานยากที่แอดมินภูมิใจพื้นที่โล่งไม่มีอะไรให้หลบให้บัง พี่น้องฐานเราอึดมากครับเดี๋ยวดูนะฮะของกองทัพบกทันกระแส
อืม
เขาโพสต์ภาพนะครับ พื้นที่บ้านหนองจานเราคงจำกันได้บ้านหนองจานที่โคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสู้รบหนักมาก นี่แล้วเขาบอกเส้นสีน้ำเงินนี่มันสวยจริงๆเส้นสีน้ำเงินหมายถึงเส้นเขตแดนระหว่างหลักเขตที่ 46 ถึง 47 ที่ฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์ตามแผนที่1 ต่อ 50,000 แล้วก็ทางกองทัพสามารถยึดคืนมาได้หลังจากที่ตรงนี้แหละฮะ ถูกชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่เป็น10 ปี นะฮะ แล้วก็กำลังพลของเราก็สามารถยึดคืนพื้นที่มาได้ ซึ่งยากลำบากมาก แล้วก็ มีการพลีชีพที่บริเวณนี้ด้วยนะ
ใช่
มีการพลีชีพที่นี่ด้วย
เออ
นี่นะฮะ ก็ เรายึดตามเส้นเขตแดน 46 ถึง 47 พื้นที่ตรงนี้เนี่ย คาดเดาได้เลยว่าถ้าไปเจรจาในวงของ JBC เมื่อไหร่แล้วก็ กัมพูชามันต้องมาถกเถียงตรงนี้แน่ มันต้องถกเถียงตรงนี้แน่เพราะยังไงก็ตามแต่มันก็ยังยึด1 ต่อ 200,000 ของมันอยู่ดี นี่นะฮะแล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจเบอร์มาเรเว ทางรถไฟสายมรณะนะครับ โพสต์ฐานกระเช้ากลางเนิน 350 ตรงฐานของเขมรที่ชั้นความสูง 260 เมตร ที่ตอนนี้ฐานไทยน่าจะยึดได้สำเร็จ อธิบายภูมิประเทศแถวตาควายเล็กน้อยท่านผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยพื้นที่แถบนี้จะเป็นขั้นบันได คือพื้นราบของเขมรจะอยู่ล่างสุด นะฮะ ทางเหนือจะเป็นหน้าผาลาดชันซึ่งเมื่อถึงยอดหน้าผาก็จะเป็นฐานเขมร ความสูงจุดนี้อยู่ที่ประมาณ260 เมตร บริเวณนี้ฐานกัมพูชาได้สร้างคอนกรีตขึ้นไปทางตะวันตกเพื่อไปยังช่องกลางและหมู่บ้านทมอโดน ใกล้กับฐานกัมพูชาก็จะมีเนินเขาซึ่งมีความสูง350 เมตร
อืม
หรือที่เรียกกันว่าเนิน
อืม
350 ซึ่งบริเวณนี้ฐานกัมพูชาได้สร้างบันไดคอนกรีตและกระเช้าสำหรับขนส่งยุทธปัจจัยขึ้นไปที่ยอดเนิน 350 การได้เห็นภาพทหารไทย นะ ภาพทหารไทยถ่ายฐานสลิงส่งของขึ้นยอด 350 ทำให้เรารู้ได้เลยว่าทหารไทยลงมายึดบริเวณฝั่งทิศใต้ของเนิน 350 หรือบริเวณที่เรียกว่าฐานทหารเขมรที่ความสูง 260 เมตรได้สำเร็จแล้ว
เออ
นี่นะฮะอันนี้เขาก็อธิบายพื้นที่มานะครับของเพจนี้
อื เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปของชาวต่างชาตินะซึ่งมีอยู่เยอะ ชาวต่างชาติที่ ออกคลิป พูดถึงอธิบายถึงมุมต่างๆในการปะทะครั้งนี้นะครับแล้วก็มีทั้งคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีนะครับก็ช่วยกันทำคลิปอันนี้มาจากIG ของ The View Houser นะเขาพูดเรื่อง รัฐบาลทหารรัฐบาลเขมรว่า ทำไมปล่อยศพทิ้งศพ
อืม
ไม่ให้เกียรติศพทหารของตัวเองทำไมในขณะที่ไทยทำให้เกียรติเชิดชูแต่ทำไม ทางเขมรกัมพูชาทำแบบนี้ลองชมคลิปนี้ดูนะฮะ ประมาณ 40 วิเท่านั้น ในประเทศไทยเมื่อเกิดการปะทะตัวเลขจะถูกเปิดเผยความสูญเสียของพลเรือนข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันอันนี้เป็นความโปร่งใสแม้ความจริง จะไม่สบายใจก็ตามนะฮะประเทศไทยเปิดเผยความสูญเสียและให้เกียรติผู้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศกัมพูชาไม่เปิดเผยบางทีอ้างว่าไม่มีทหารเสียชีวิตด้วยซ้ำ
อืม
นะครับการเสียสละของทหารเหล่านี้กลายเป็น ไม่มีความหมาย นะฮะถูกลืมไม่มีความโปร่งใสความจริงหายไป แล้วโลกเนี่ยจะเชื่อในสิ่งที่กัมพูชาพยายามจะฟ้องพยายามจะร้องพยายามจะอธิบายได้ยังไง นะฮะในเมื่อคุณไม่โปร่งใสแม้กระทั่งทหารของคุณเอง
อืม
คุณไม่ให้เกียรติ
อืม
นะฮะ อันนี้ดีฮะสั้นๆกระทัดรัด ชัดเจน เปรียบเทียบ การทำศึกมันต้องมีความสูญเสียฮะ จะสูญเสียกี่ชีวิตก็ตามแต่ต้องให้เกียรติ
อืม
เราให้เกียรติแม้ความจริงจะเป็นสิ่งที่นำความเศร้ามาสู่แต่เราก็ต้องให้เกียรตินะแต่เขมรนี่ไม่เลย
โอ้โห
โอ้โหมีแต่ตัวเลข อ้างว่าพลเรือนเสียชีวิตเพราะประเทศไทยทำไม่พูดถึงทหารเลยท่านผู้ชมคิดดูสิฮะ
อืม
โอ้โหมันไร้เกียรติภูมิจริงๆไอ้ประเทศนี้
ไม่ใยดีแล้วก็บิดเบือนตัวเลขมาโดยตลอด
ใช่
ตอนรบครั้งแรกจำได้ไหมที่มีนักข่าวของเขมรเนี่ยออกมาพูดถึงว่าโอ้โห มีแต่คนมีแต่ชาวบ้านที่เขาอยากจะพบ ลูกหลานของเขาที่ไปรบว่าเป็นมายังไง นักข่าวคนนั้นตอนหลังถูกจับติดคุกนะ คิดดูแล้วกัน
โหมัน เลวร้ายจริงๆนะ